เอ้ยเอ้ตัวตก็ะเป็นตัวโตแล้วกันยังาคอาโครย้ะไรงนี้ด้ก็เนี่ยความเจ้าคอยบริขังเขาขีดต้องบริขี เตรียมเอาเองเตรียมเ่กซอบคนเยสาคนเตรียมเซกอบสซกอบเตรียมเซกสอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮเฮ้ยเฮเฮ้ยเฮอยเฮ้ยเฮ่ยพฮเย โอเคมามาจีกินข้าหน้ามามามากิน <c oughs> ขนาดูขนข้าหนาข่ดเต็มเลย <c oughs> นได้โต้โอยวันนี้มันาัไปหอดเาปะจักษ์ง่ายน่นามาเด้ขอมาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าว